สวัสดีครับผมจิรัตน์ จิรัตน์บีบ็อกครับวันนี้ อยากมาแบ่งปันนะครับให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จนะ เคล็ดลับง่ายๆตั้งตั้งตั้ง หรือเรียกว่า3ตั้งนะครับ3ตั้งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ตั้งแรกที่คุณจะต้องมีคือคุณต้องตั้งเป้าหมายให้เป็นในชีวิตนะครับคำว่าตั้งเป้าหมายให้เป็นหมายความว่าถ้าวันนี้ชีวิตคุณ กำลังมองหาความสำเร็จ นะครับจงตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ แล้วอุปสรรคมันจะเล็กแน่นอนมันต้องเจออุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแรกตั้งเป้าหมายแต่ต้องตั้งให้ใหญ่นะตั้งแบบเราต้องเอื้อมอ่ะไม่ใช่หยิบได้ง่ายอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่ตั้งเป้าหมายครับ ตั้งที่สองเราเรียกว่าตั้งคำถามตั้งคำถามคือตั้งคำถามให้ถูกกับชีวิตของเรา อย่าตั้งคำถามที่ผิดอย่างเช่นบางคนตั้งคำถามฉันจะทำได้ไหมไอเนี้ยไม่ต้องตั้ง อันเนี้ยเรียกว่า นิ้งหน่องนะครับคุณต้องตั้งคำถามให้เป็นคำถามให้เป็นหมายความว่าเช่น ถ้าฉันทำแบบนี้ ฉันจะได้อะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าตั้งคำถามให้เป็น ทีนี้เราเจอสองตั้งแล้วตั้งแรกตั้งเป้าหมายข้อที่สองตั้งคำถามให้เป็นสุดท้ายสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คือความสำเร็จจริงไหม ซึ่งความสำเร็จปลายทางอ่ะ บางทีมันผมจะบอกว่ามันเป็นความสำเร็จที่มันทำให้คุณสบายทำให้คุณโอเคอยู่แล้วล่ะ แต่ ในระหว่างทางที่คุณตั้งเป้าหมายตั้งคำถามเนี่ยกว่าจะไปถึงความสำเร็จคุณต้องมีอีกตั้งหนึ่ง เราเรียกอันนี้ว่า ตั้งใจ คำว่าตั้งใจเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าคุณตั้ง เป้าหมายใช่ไหมมันเสร็จไปแล้ว พอคุณตั้งคำถามมันตั้งคำถามไปแล้ว ทีนี้ระหว่างทางที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมันใช้อันนี้สำคัญมากๆเลยคือความตั้งใจ ใส่ใจกับมันเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าทุกๆศิลปกรรมหรือประติมากรรมของโลก ไม่มีงานที่ไหนที่ขาดความตั้งใจ แล้วตั้งใจนี่นะครับเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่จะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี3ตั้งนี้ชีวิตคุณสำเร็จและเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับอย่าลืมครับ1ตั้งเป้าหมาย2ตั้งคำถามที่ถูกแล้วก็3ครับ ตั้งใจแล้วคุณจะพบกับคำว่าความสำเร็จครับ